ตอนนั้นเราก็คิดว่าใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเต็มที่กับชีวิตไปเลย แล้วก็ หาตังค์เยอะๆแล้วก็ใช้เงินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่ามันมีความสุขแล้วก็มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์เราสักที จนมาเจอเนี่ยแหละครับ ก็เห็นโครงการพระราชดำริหลายโครงการมีพูดถึงในหลวงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องทำสนับสนุนให้ชาวบ้านทำเกษตร แบบที่พึ่งพาตัวเอง แล้วก็ได้ไปเห็นพี่โจนจันไดเห็นพี่อุ้มศิริยากรไปปลูกข้าวทำนาเราเกิดแรงบันดาลใจมหาศาลพร้อมกันตุ๊บๆมาแล้วก็ตอนเริ่มต้นจะเริ่มปลูกต้นแรกคือกล้วยครับเพราะว่าคุยกับคุณแม่ไว้ตอนนั้นว่า แม่บอกให้ปลูกที่มันต้องใช้เวลาก่อนแล้วปลูกทิ้งไปเลยแล้วก็เราก็ไปทำปลูกอย่างอื่นพอเสร็จปุ๊บมันก็จะได้กินพอดี เริ่มต้นผมว่าเปลี่ยนจาก มุมมองความคิดเรื่องคำว่าพอเพียงก่อนเพราะว่า ผมพูดคำว่าพอเพียงผมรักในหลวงผมยังไม่แน่ใจเลยว่าคำว่าพอเพียงคืออะไรเพราะว่า วันที่ผมเริ่มทำผมเหมือนเข้าใจว่าอยู่อย่างสมถะคือความพอเพียง ก็ ไม่ใช้ชีวิตไม่ออกไปไหน เสื้อผ้ายกให้คนงานแถวนี้หมดเลยไม่มีเสื้อผ้าเหลือเลยจนวันหนึ่งผมไปงานศพเพื่อนที่วัดพระศรีครับงานพระราชทานเพลิงศพนะครับ แล้วก็เสื้อผ้าแย่มาก คือเป็นแบบว่ากางเกงแมวเสื้อยืดดำๆแล้วก็ ต้องไปยืนหลบๆเขาหน่อยแล้วก็พอเจอเพื่อนก็แอบๆไปทักกับเพื่อน แสดงความเสียใจเขาแล้วก็ กลับมานั่งนึกว่าไม่น่าจะใช่แล้วผมว่าในหลวงไม่เคยบอกให้เราจนนะเขาให้อยู่อย่างพอเพียง ให้เหมาะสมหลังจากนั้นเราก็ต้องกลับมาชั่งน้ำหนักตัวเองตลอดเวลาชั่งน้ำหนักชีวิตนะครับว่า วันนี้เรามากไหมน้อยไหมพอดีหรือยังพอมันอยู่บนความพอดีปุ๊บความสุขเกิดเองคือเราไม่ได้ฝืนอะไรตัวเองเลยเราอยู่อย่างมีความสุขของเราเลย